นี่ มันคือรูปร่างของผมเอง มันแปลกตรงไหนวะเนี่ย สีของเขาเป็นสีม่วงกับสีเขียว ของผมเป็นสีฟ้ากับสีชมพูครับ อืม นี่ เออ ตัวนี้มันไม่เกี่ยว ตัวนี้มันโผล่มาเอง อยู่ตรงที่หางของผม ซึ่ง ผม ผมไม่เหมือนกับเขานะ ตรงโดยเฉพาะบริเวณคอเลยเนี่ย เนี่ยตรงคอเนี่ยมันไม่เหมือน ตรงคอเนี่ยมันมันก็แค่ตกแต่งเพิ่มเติมเฉยๆ แต่นี่มันเหมือนตรงไหนวะ อือหือ แล้วก็บริเวณหูสองข้าง แล้วก็ผม แล้วก็ตรงสัญลักษณ์ตรงนี้
ครับ
ฮะ อะไรวะ
เอาสายยางมาให้พ่อหน่อย แล้วก็
เปิดน้ำ
เปิดน้ำ
วิอ้าว แค่นี้จบกันยัง เห็นไหมเนี่ย มันแค่แค่รูปร่างไม่แตกต่างเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปดูช่องเขาก็ได้ เพราะช่องเขามันมันจะไม่เหมือนผม ของเขาจะเป็นผู้ชายผสมกับผู้หญิง แหม เพิ่งจะมากดหัวใจตอนนี้เนี่ยนะ โอ้ยใครมันก็ตัดได้เจ้ พาไปดูช่องดิ ช่องมันอยู่ไฟฟะ นี่ไง ของผมเป็นสีแดงออกชมพูชมพูของเขาเป็นแต่แถมหางผมยังไม่เหมือนของเขาเลย ยกตัวยกตัวอย่างนะ เช่นอันนี้ หูสีคนละข้างกันเลย ผมไม่มีคิ้ว ไม่มีกระดิ่งคอ คะ อะไรคะ
แม่เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
ไปอาบน้ำไป
แถมผมยังไม่มีคนแบบนี้เลยนะ ตัวละครผมจะไม่เหมือนใคร สมมติเช่นวิดีโอนี้
ที่ดีให้คนที่มีซัมซุง
โอ้โฆษณาอีกแล้ว แต่ว่าช่องจัดทำดีครับ
กี่รอบ
นี่ไง พอใช้แอปนี้ทำสุดยอดมากเลยเจ้ แถมชุนชน เจ๊เขายังโพสต์นี่เลยนะ ว้าว super crazy
อิงจี้ไปหาใส่กางเกงให้มันดีๆดิ
เจ๊ก็ยืนเป็นแบบท่ามนุษย์เสียแล้ว ว่าแต่ให้เอาตัวบ้าเลยนะ เฮือ เชื่อเจอแล้วกางเกง จะต้องใส่กางเกง ดูสิ เสื้อไม่ เอ้า เปลี่ยนได้เหรอแม่ นี่ไง รูปร่างเขา โอ้โห ผมไม่มีเล็บมือแบบนั้นนะ
เฮ้ยมดขึ้นอะไรวะ
แค่นี้มั้ง
หญิงปิดน้ำให้พ่ออยู่
จับ เสื้อ ไปหาเสื้อ แป๊บหนึ่งนะ เอาเสื้อ ไปครับ